Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ abs สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีแดงดำนะฮะ เนี่ยฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปฮะปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ตัวลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีแดงออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น abs หน้านะครับ ก็คือรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นดิสหน้าหลังนะครับ แต่ว่าข้างหน้านี่จะเป็น abs ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะฮะเนี่ย ล้อหน้าเขาก็จะเป็นแบบล้อแม็กนะฮะ สวยงามเลยนะครับ ยางก็ใช้ของมิชลินนะครับผมนะ นี่ครับสีของเขานะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะ ข้างหลังนี้จะเป็น วงล้อขอบ สิบสาม นิ้วนะครับนี่ฮะ ข้างหน้านี่ขอบ สิบสี่ นะครับ ข้างหลังนี่ขอบ สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นดิสหลังนะ แต่ข้างหลังนี่เป็นดิสธรรมดานะครับจะไม่ใช่ abs แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับสำหรับ Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ abs ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีนี้สวยมากนะครับ เป็นสีแดง ออกด้านๆนะครับ แล้วก็ตัดดำนะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ แล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก พันห้าร้อย บาทนะฮะ ก็คือจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย ออกรถได้เลยนะครับ พร้อมทุกอย่างนะครับผมนะ ก็ราคาตัวรถก็ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่าจดทะเบียนอีก พันห้าร้อย นะฮะ รวมค่าจดด้วยก็ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมนะ อัตราประหยัดน้ำมันของ Pcx ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลต่อลิตรนะ ตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ส่งงวดยาวสุดได้ สี่ ปีนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับ Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ abs ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะดิสเบรกหน้าหลังฮะข้างหน้าเป็น abs ข้างหลังเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะตัวนี้จะเป็นเบรกหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกหน้า เนี่ยสวยงามเลย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ เผื่อมี Honda ตัวใหม่สีใหม่มาผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคา Honda Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ abs ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ตัว abs นะฮะ ตัวนี้ก็จะจะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เนี่ยก็จะมีที่สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ เนี่ยแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะก็มีระบบ Idling Stop นะแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะสตาร์ทมือก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนไมค์ก็เป็นไมค์ใบไมค์แบบดิจิตอลนะครับ สวยมากนะครับถังน้ำมันนี้ก็จุน้ำมันได้ แปด ลิตรนะฮะ ราคาพร้อมจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครเคยซื้อรุ่นนี้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคานะฮะรถรุ่นใหม่ของ Honda นะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ